หลายคนถามนะครับว่า เอ็ม เอฟ ยู วี รุ่นใหม่ต่างจากเดิมยังไงบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าตัวฮาร์ดแวร์นั้นเปลี่ยนไปเยอะครับ หน่วยความจำมากขึ้น ระยะเวลาในการบูตเครื่องเร็วขึ้น สอง เท่าครับ ลักษณะของภาพนะครับจะเห็นเลยว่าหน้าจอใหญ่ขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวผิวเวลาเราสแกนนะครับใหญ่ขึ้น สอง เท่าทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น และมีเทคโนโลยีนะครับในการลด snow effect หรือว่าจุดขาวๆที่รบกวนภาพเวลาเราสแกนผิวทำให้แพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ มีงานวิจัยออกมานะครับว่าจากทั้งหมดนี้ทำให้การทำงานนั้นเร็วขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นก็คือเวลายิงประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ลายเนี่ยลดระยะเวลาลงจากประมาณ ห้าสิบห้า นาที เหลือประมาณ สี่สิบเอ็ด นาทีครับ มาถึงจุดที่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ ที ซี พี หรือว่า Thermal Coagulation Point ในการรักษา หรือจุดที่พลังงานลงไปในผิว ยังเหมือนเดิมครับ ใช้อุณหภูมิที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา ความแม่นยำเหมือนเดิม สำหรับ ยู เอส เอฟ ดี เอ Indication ยังเหมือนเดิม สี่ ข้อนะครับ นั่นก็คือยกคิ้ว ลดเหนียงใต้คาง รักษาคอนะครับ แล้วก็ริ้วรอยบริเวณเนินอกนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องคะแนนความเจ็บปวดก็เช่นกันนะครับ ยังอยู่ที่ ห้าถึงหก ของ Pain Score ครับ ก็คือ ศูนย์ ไม่เจ็บเลย สิบ เจ็บที่สุด เอ็ม เอฟ ยู วี เทคโนโลยีอยู่ที่ ห้าถึงหก เหมือนเดิมนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือผลการวิจัยเกี่ยวกับชั้นผิว นั่นก็คือชั้นผิวสามารถหนาขึ้นได้ แล้วก็เพิ่ม elasticity หรือว่าความยืดหยุ่นของผิวได้ โดยผลลัพธ์นะครับจะพบที่ สองถึงสาม เดือนหลังจากการรักษาเช่นเคยครับ